สวัสดีครับผมนายมินตามุตามิสายดานะครับวันนี้มาเล่นร้านน้องนะครับ ป๊อปคาแคร์ไอ้เหี้ยโทรหามันไม่รับสายเว้ยแม่งเห็นนั่งเล่นกีตาร์ไอ้สัส ไอ้เราแม่งก็ว่าจะเข้ามาเล่นด้วยเหี้ยกูได้คนหาหมุด ใน เพจมึงอ่ะไอ้เหี้ยถึงมาได้ไอ้สัส นะครับเดี๋ยวไปกวนมันว่า มันจะเป็นยังไงพอมันเห็นเรามา จอดอยู่ข้างร้านจำรถไม่ได้ ไม่เคยขี่รถคันนี้มา ธรรมดาครับบ้านรวยครับมีรถหลายคัน เดี๋ยวมันนั่งทำอะไรดูดิ นั่งทำอะไรเฮ้ยเหี้ยมันไม่อยู่ดิวะ เดี๋ยวนะ มันไม่อยู่มันไม่อยู่ เดี๋ยว
ได้ไปไหนต่อ
ไปมา
เออโทร
ร้านป๊อปคาแคร์
มาทำวิดีโออยู่
แนะนำร้านแนะนำร้าน
สวัสดีครับ ก็นี่แหละเอาพี่ชายแม่มาใช่ไหม
ไปมา
ทำช่องยูทูบเนี่ย
มันไม่แต่ร้านนี้ต้องเดิน
แล้วเป็นไงบ้าง
เฮ้ยตอนนี้คนเข้ามาแค่700แล้วนะ
เอาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ว่าตอนนี้มันไอ้นี่มาอยู่ แม่มาดูร้านสวยนะติดปั๊มด้วย
ใช่ไหม นั่นแหละเดี๋ยวค่อยๆไปเรื่อยๆแล้วจะไปไหนต่อ
ราคาเลย
อะไรนะฮะ
โปรโมชั่น
นี่ครับด้านนี้เลยด้านนี้เลย ร้านสวยๆนะ เนี่ยครับอันนี้จะเป็นราคาล้างแบบเต็มระบบก็คือล้างพร้อมเคลือบ ล้างพร้อมเคลือบเนี่ยที่เราดูล้างแบบผม อันนี้เป็นล้างพร้อมเคลือบ
เอาคาแคร์ด้วย
แต่ล้างอยู่ห้องแถวอันนั้นจะเป็นราคาล้างด่วนด้านนี้ครับ
แต่สำหรับพี่ฟรีใช่ไหม
อันนี้จะเป็นล้างด่วนมันจะมี2ราคาผมรับประกันงานครับก่อนล้างเสร็จก่อนส่งรถก็จะพาลูกค้าตรวจรถทุกครั้งว่าตรงไหนที่ยังไม่พอใจยังไม่อะไรคือผมถอยกลับมาซ้ำให้ใหม่จนกว่าลูกค้าจะ happy ครับผมก็คือก่อนส่งรถไม่ใช่ว่ารับเงินเสร็จแยกย้ายไม่เอาเพราะว่าถ้าอย่างนั้นลูกค้ากลับไปถึงบ้านปุ๊บ เขาไปดูอย่างเงี้ยนะพี่ทุบล้อขี้โคลนยังติดอยู่เลยอะไรเงี้ยใช่เราก็ไม่ happy เราก็
ไม่ล้างไม่สะอาดเลย
ขับรถเขาไปดูใช่ได้ครับได้แต่ก่อนหน้านี้คือให้ชัวร์เลยก็คือว่าล้างเสร็จผมก็จะเชิญลูกค้ามาแล้วก็เปิดภายในภายนอกให้ดูมีตรงไหนบ้างครับยังไม่โอเคแต่ถ้าส่วนมากก็โอเคหมดเขาก็บอกว่าก็ได้เจอร้านประจำแล้ว
กลับมาล้างใหม่ได้ใช่ไหม อะไรนะ แจ่มจัดล้างรถ
แจ่มจังแจ่มจัง
โอ้แจ่มจัดโอ้ยมาจริงแล้ว
แล้วผมก็เป็นทำเล่นทำให้ลูกค้านี้ก็มีล้างห้องเครื่องเคลือบกระจกซักบอร์ดซักพรมมีหมดครับตอนนี้
นี่ทำอะไรเนี่ยเปิดห้องทำอะไรกัน
อันนี้เป็นห้องรับแขกนั่งเล่นกับเพื่อนเพื่อนเข้ามาคุย
ว่าอยู่โทรมานะ
ไม่ได้ไม่ได้ยินเลย
ได้ไปค้นหาในหมุดเอา
เนี่ยมาตรงเลย
หมุดตรง
มาจากไหนเนี่ย
เนี่ยมาจากไอ้
ในเมือง
ในเมือง ตรงกลาง
แล้วรถไม่ได้วิ่งเลยใช่ไหม
ไม่จอดที่บ้านไปหมด
โอ้ย
ถามกันก่อน
นี่แหละพี่
ครับ ฝากไว้ด้วยครับร้านป๊อปคาแคร์ครับอยู่ติดกับปตทบ้านกวางนะครับเส้นอะไรวะ
เส้นเทคโนภาค
เส้นกพารู้จักอยู่เนาะครับ
เส้นเทคโนภาคเข้ามาได้เลย
แล้วฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงขอคุยกับน้องส่วนตัวก่อนครับ